คนไม่รอดไปแล้วตอนนี้มีคนไม่รอดไปแล้วอ๋อเขาลองโหนไปอีกแล้วเอ้ย
ขับไปก็ไม่ดี
โอ้ย
มันซื้อเฟรมใหม่
ใครเอ้ย ไอ้ไม่รอด ไม่รอดทั้งหมด ไม่รอด นึกว่าจะรอดแล้วเดี๋ยวจะว่ารอดเขาเลยอ๋อนี่ไงมีช่อง
นักข่าวโทรมาจะขอสัมภาษณ์เรื่องเที่ยวตา
เนี่ยมีคนเดียวพอขึ้นมาบนนั้นเลยอ่ะโหจังเลยอ่ะผมไม่เห็นเลยอ่ะได้แล้ว บุญละ
เดี๋ยวพูดไป
อ่ะเลือกแมปก่อนไหนนี่
เอานะจ๊ะ
เออเนี่ย มาไปแล้ว คาม โอ้ยลาวามาเร็วจังเลย IP ไปแล้ว RP เขาบอกว่าตายเขาบอกโอ้ยมีคนนำอ่ะ ขี้โกงอ่ะมาก่อนเกมค่ะ ขี้โกงอ่ะคนยิงเอาสักมั่งเอาสักมั่ง
เจ๊คิด
เอ้ยมีต้นไม้ด้วยอ่ะ มีละขอบไม้
แก ว่าเราคุยเรื่องนี้เข้าใจกันแล้วนะ
เอ้ยมีคนทิ้งระเบิด เก็บ ปีนได้ปีนได้ เนี่ยไหลไปแล้วไหลไปแล้ว ชีลอน450มาแล้ว ชุกแกมเบอร์RP ยิง เดเซอร์ริสเตอร์โอ้ย มีการทิ้ง เอ้ยเอาผิดอันนี้แหละ จะเอาผิดแล้ว แฟต อาโดถือไฟไปด้วย เผื่อมันมืดถือไฟไปก่อน เขาเป็นอะไรอ่ะ เอ้ย ไปได้ มา
อุบัติเหตุ ที่ต้นเหตุเกิดขึ้นจากพี่
เอ้ย ไปละไปละเอ้ย ตูมโอ้ยมีคนขาเดียวด้วยนี่แน่ เอ้ยมีอะไรด้วย มีอะไรสูงก็มีไหม อยากได้อะแต่ต้องแต่คะแนนต้องเยอะขึ้น
พี่เสาเอก พี่มาได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องไปเข้าไป เฮ้ยมีคนทิ้งระเบิด เพิ่งมาเห็นเลยไอ้ลูกดำๆอ้ายจะกระเด็นจะกระเด็นไปละไปละ <laughs> บ้าจะกระโดดอ้ายมีคนรอดด้วยแค่ไม่กี่คนเอง
เดี๋ยวพี่เอกนั่งก่อนนะจ๊ะ
ระเบิดไป5มั้งเนี่ยระเบิด3อ๋อระเบิด3ระเบิด3ตายไปก่อน2ระเบิด3ตายไปก่อน2เฮ้ยฝาแฝดแล้ว3คนเลยเอาอะไรดีอันนี้แล้วกัน สูงสูง โอ้โหมาเอา water หรือเอ้ยหรือมี6คน เอ้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะ มีคนติด bug อยู่ที่อ้าว
แก้วแล้วใช่ไหม
เข้าไปได้อีก เนี่ยทางเข้าเอ้ย
ที่พี่เอกมาเพราะว่า
ทางขึ้นไปละ
เป็นห่วงขวัญจริงๆนะจ๊ะ
เฮ้ยมีเพชรตรงกลางด้วยไม่เขาไปเก็บก่อนแล้วอ่ะ
ก็เป็นห่วงแก้วด้วย
เขาเก็บเหรียญ
ก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละ
เอ้ย
แต่เป็นห่วงแก้วมากกว่า ใช่
บ้าจะบอกว่าบ้าก่อน
มากกว่าคน
ไปบอกว่า
แกใช่ไหม ที่เป็นคนขุดเรื่องแรก ให้คนมาแหกหน้าฉันกลางงาน
อ้าวมีคนไปแล้วบ้า
ทำไมถึงอยาก
คนนู้นคนนู้นคนนู้น บ้า
คนอย่างพี่ ไม่ควรมีอนาคตด้วยซ้ำ
เอาเขาเป็นหมาแล้วทำดีๆ
กับครอบครัว
เขาเป็นมินนี่
สำนึกบ้างไหมแล้วแกล่ะ ที่ปั่นหัวคนในวงไล่ฉันออกจากบ้านนี่พี่สาวของใจแกเหรอน้องฉันล่ะ แล้วพี่ล่ะ พี่เคยเป็นพี่ที่ดีแค่ไหนให้กับพี่บ้าง ยอมรับมาว่าแกเป็นคนปั่นข่าวนี้ ไม่ก็มีแต่แกนี่แหละที่คอยตามจองเวรฉันไปทุกที่อ่ะ ให้แก
โอ้ย
ขวัญอยู่บ้านขวัญแต่พี่เล่นผมมาแบบนี้
เอาจะโดนล็อก
มันเป็นเรื่องตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันมาอยู่กรุงเทพแกก็ตามมาอยู่ฉันอยู่เป็นสาวแกก็ตามมาอยู่
มา ไม่
ตอน ฉันอยู่สุนทรทำงานกับพี่เอกแกอยู่ใจแอนมีงานเพลงที่ดีมีหนังที่ดีชีวิตยังดีไม่พอหรือไงถึงยังได้
โอ้ย มีอีกฝั่งนึง
ทำไม
อามอนเลยไปทางไหนนี่ไงเอ้ยใครขึ้นได้เอ้ยใครเกือบแล้ว
บอกแล้วไง
นี่ พอได้แล้วแก้ว
ไปบอกมันนู่น ให้มันเลิกลาแก้วได้แล้ว
มา โอ้ยเกือบโดนไอ้แดงเกือบโดนไอ้แดง
จริงแล้วใจดำยิ่งกว่าอีกา จำไว้นะ
เฮ้ยมีคนตกมาแล้วอ้าว อ้ายจะได้จะโดนระเบิด
วันครอบครัวแล้วเหรอใครเป็นครอบครัวแก อุ้ย วันนั้นที่พิษสุนัขบ้ามั้ง
พี่สองคนดูแลขวัญดีๆนะ
จ้า แก้ว แกไปไหนลูก ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
สิ่งเดียวที่ฉันอยากให้แกจำไว้ ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง
มินเลียน ไอจะโดนล็อกอีกแล้ว แล้วจะได้ขึ้นไปอีก ขาขาดโอ้ยแขนขาดดิ โอ้ย โดนล็อกเอ้ยโดนล็อก มาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้มาแล้วมาแล้วลอยลอยไปแล้ว ผมตาย
ถึง3 จุดขาวให้หน้าดูใสสูงสุดแค่3วันจะดูจางลงเลยเด้อบอกลาผิวหมองได้ตั้งแต่เจ้ายืนยันแล้วจากคนใช้จริงกันเย่ซีเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง วิธีนี้ดีแน่ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA และโปรไบโอติก IPL นี่คือโลกเซอร์ไพรส์
โอ๊ย
ได้เสมอ
อะไรอะท่วมเลยท่วมลาวาท่วม อีกแรง อีกแข็ง ตายอีกแรง ตายได้ อะไรดีอันนี้แน่นอนอันนี้ไดมอนด์แอปบอแอปบอแอปบีออบีแอบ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 บีอ้าวเขาโดนล็อกกันหมดเลยเฮ้ยเขาได้ ฉันได้ไปคนเดียวแล้วหนูผมบอกมาก่อนแล้วผมก็ได้ อยู่คนเดียวแล้วนะ มาทำบายสถิติโลกอะนี่ไงง่ายๆ เขาทำไม่ได้โอ้ยนี่ไงง่ายๆ ทำไม่ได้หรอกอ้าวไปทางไหน ไหนตกลงไปทางไหนอ่ะ คือมันยังไม่ได้ขึ้นมาแล้วระหว่างนี้ก็เอ้ยมีคนขึ้นไปบนนั้นแล้วทำไมเขาเร็วจังเลยเอ้ยฉันโดนอัปปี้ไอ้จะโดนจมอีกแล้ว
พี่สามารถ
ก็ตอนนี้ก็ขอแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามด้วยครับเฉพาะช่อง My Minute กับต่อไปดูฮ่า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 